เบิ่งคันมัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ
โอ้ย
เมื่อนี้
เฮ็ดคนเป็นทั่วที่ไร
ส พาโชคมาที่บ้านแม่ท่องแทนครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าเล่าฝัน เป็นตัวเลขตัวเบอร์เนี่ยนะครับพอดีเห็นพี่น้องเพิ่นบอกให้ฟัง
ฮะ
ก็เลยอยากมา
อันมือนั่นไปไปเว้าขอ
คุยกับเล่าเบิงนะ มาคุยกับเล่าเบิง
ทางที่เล่ารอนั่น
นี่แหละครับ แม่ท่องแทนหวัดดีครับหวัดดีครับนี่แหละครับครับหวัดดีครับ
เออหวัดดีหวัดดี
เด้อค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณแม่นี่ฝันดีนั่นนะครับฝันว่าอีหยังบ่ผมกับอ้นเห็นแต่พี่น้องเพิ่นเว้าให้ฟังไปถามเราเลยว่าซั่นเราฝันดีอยู่เด้ว่าซั่น
อันมื้อนั้นสิไปหายายหวังแต่ยามมื้อคืนน่ะฝันแล้วสิไปหายายหวังว่าสิทางอ้อมทีนแหม
โอ้ติครับ
เล่าเลยว่าลาว่าสั้นอย่าเสียใจเด้ออันเลขเก้าสามที่ซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้งวดหน้าซื้อเก้าหนึ่ง
โอ
แล้วว่าจัง้เสีย
ว่าจังซี่ติครับ
เออ แล้วว่าทำนั่นแล้วว่าก็พายกระเป๋าหนีเลย
คุณแม่เราเว้าเด้อค่ะ
อืม
อันท่าพายกระตาหมากนุ่งสินคันติดตีนแล้วก็นุ่งเสีย้อันไอเสียเถาโบราณไหม
อืม โอ โอ
เสียกระบิ่งอันทั้กหางสิงกันไหม
ค่ะ
ผู้ได้ฝันมันล่ะไป
ฝัน
อืมครับ
ฮอได้เว้ากับเรา
โอ้
จ้า
แล้วมายืนอยู่เนี่ยมองรถมุเจ้าจอดเนี่ย
โอ
แล้วเอิญข่อยแทนแทนสั้นแม่นหยังยาย
้
ว่าสั้น
อืม จ้า
บาทนี่แม่นหยังเหรอคุณยายมาหาว่าสั้น
อืม
มาหาเห็นหยังกันว่า
จ้า
อันเลขเก้าสามซื้อบ่ได้งวดหน้าซื้อเก้าหนึ่งแล้วระวังเสีย
โอ้ย
อืม
เว้าแล้วแล้วก็ว่าไปก่อนเด้อว่าสั้นแล้วก็ย่างน้ำทางน้ำทางไปคอยเลี้ยวลัดเห็นตะลอยลอยเขาป้าอย่าง
อืม
อืมโอ
อืม
เขาป้าอย่างไหมน้ำทางไปนี้บัดมาวักมานี้
้ เราเราเว้าคักตัวเนาะคุณแม่เนาะเราก็เว้าคักตัว
เออ แล้วเอาความเดียวเท่านั้น
ครับอืม
อืม
ขั้นบ่ได้เห็นเลขเก้าสามซื้อน้ำหมูบ่ได้ห้าหนาซื้อเก้าหนึ่งระวางเสีย
โอ
จ้าแต่แต่
้ย
แล้วแล้วก็ยัง
ฝันตั้งแต่วันที่เท่าใดคะนี่
ว้าย
เมื่อเมื่อคืนนี่ก็เลยมาอั่น
อืมอืม
ซุ่มมันอยู่ในเป็ดในไร่แม่นบ่
เออครับผม
อยู่บ้านกุนเฮียนี่เด้ ตาเฮ็ด
จ้า
โอ้
อันฝันแล้วก็เลย
อันเบิ่งเบิ่งนำเขาเนี่ย
ครับครับ
ตื่นเมื่อเช้ามาฝันจังยังเมื่อคืนตื่นเมื่อเช้าก็เลยไปขอ
นี่นี่ เป็ดเก่าหนึงนี่
ครับ
ทางที่เล่า
จ้า
เบิ่งละเบิ่งหลายหมอนี่ยังว่าตาสิซื้อซะเลยนี่
อืมอืม เดี๋ยวจะให้คุณยายเล่าบอกก่อนเดี๋ยวเสียน้องคุณตาอยู่นี่
อันนี้ความฝันอันจักมันแมนบ่แมน
เจียวน้ำเหล้าอยู่
ครับนี่แหละ
จ้า
เดี๋ยวให้เฝ้านี้เด้อคุณตาเด้อเดี๋ยวเสียเอาน้ำยนนั่นก็ได้
แต่ว่าฝันวางสั้นละ
โอ้ยแต่ว่าฝันดีเด้เนาะครับเคยฝัน
อันอันสุดก่อนจะมาซื้อที่ผืนเนี่ยเด้อสิเว้าสู่ฟัง
ครับผมเออนั่นนั่น
จ้า
โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหับสัญญาณ
จ้า
<laughs>
สัญญาณสัญญาณ พอดีฝันแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วก็จากเรายางมาทางใดแต่ว่าเรามายืนอยู่วางนี่ แทนแทนสั้นเหรอว่าสั้นแม่นหยังย้ายคนละวางสิ
อืมเออ
ออกมานี้ว่าสั้นแล้วว่าออกไปหยังว่าสั้นข่อยก็ย่างคือจังลงบันไดมาเนี่ยข่อยก็ยืนอยู่ข้างในหัวแล้วก็ยืนอยู่นอกหัว
อืม ครับผม
แล้วว่าซื้อเลขข้าวสามบ่ได้แม่นบ่เออบ่ได้ย้ายมันเต็มข่อยละวางสิ
จ้า
อืม
บ่ได้ก็ย่านนั่นตัวว่านาซื้อเก้าหนึ่งระวางเสีย
โอ้
ข่อยยังไม่ได้ซื้อจักตัว
<laughs> ว่าท่านได้เสียจักบาทบ่เนี่ยโอ
เออมันได้ซื้อจัก้บาท ว่าน่าซื้อเก้าหนึ่งเด้อว่าซั่น
โอ
แต่ว่ามั้นนั่นไรเป็น
อืม อืม
จื้อหอดแนวนุ่งแล้วได้สินนะนุ่งสินคันสิน้เฒ่าโบราณไหม
โอ
โอ้
ติด
ครับผม
สินอันสิน
ตีนไหม
แบบโบราณเลย
คันไล่
เออสิน
ตัวนี้อือ
น้อยๆไล่รอง
ไล่รองน้อยๆน่ะ
อ๋อ
โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นมักนุ่งสั้นเนาะ
เออเขาคือเฒ่าโบราณเนี่ย
อืม
ค่ะ
บ้านนี้เรานุ่งเสียกระบิ่งกันเนี่ย
ครับ
แต่ก็เคยเห็นแม่นุ่งเพิ่นว่าเสียกระบิ่งทักหางสิงก็เห็นอยู่แต่ว่าเป็นสีข้ามเสือแล้วน่ะ
โอ้ครับ อ๋อ
เสียเฒ่าเก่าเพิ่นนุ่งสีข้ามสั้นล่ะ
เออ อันอันนี้เราใส่มาขาวๆนี่
อืมเพิ่นใส่กองแขนเงิน
เราสีขาวเออ เราสีขาวโค้งสีแล้วเราย่างมากเสีย
อืม โอ้ครับ
อืม
มาหาข่อยเนี่ย
อันนี้คุณยายเอ่อคุณแม่นี่เคยฝันแบบนี้ละจักเทียบ่ครับแต่ก่อน
ห่วยมาอยู่นี่ฝันสี่เทื่อแล้วเด้
โอ้ที่ถึกได้ได้น้ำเพิ่นบ่ครับที่ฝันตะกี้
อัน แนวแม่ก็บ่ใจใหญ่คือเพิ่นเนาะ
ค่ะค่ะ
เออครับครับ
แนวช่วงช่วงเพิ่นมาเฮ็ดหัวซื้อที่ใหม่ๆซื้อที่แล้วเพิ่นมาเฮ็ดหัว
ครับผม
บ้านนี้ที่แปลงหม่องนี้ซื้อน้ำพญายอำหม่องป้ากล้วยอื้อคือมันเป็นโพนเป็นหยัง
ครับครับผมครับ
นั่นเฮียนเรา
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่าเราเลยเอื้อนแทนว่าซั่นเฮ้ยแม่นหยังพ่อใหญ่ว่าซั่น
อืม
เราเป็นเป็นคนจงผมยาวผมเราอยากโศกนะพ่อใหญ่อำเราสูงดิ
โอ้ครับครับ
แทนว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่นผู้ใดมามั่งโพนเนี่ยข่อยนี่แล้วพ่อใหญ่ว่าซั่น
อืม
มึงซื้อน้ำบักย่องบ่ซั่นเออข่อยก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
อืม
บ้านนี้เราล่ะว่าเอ้าว่าซั่น ซื้อหลายปานใดล่ะซื้อหกหมื่นพอตุย่องเอาน้ำหกหมื่นขึ้นแล้วก็บ่เอาลงแล้วก็บ่เอาข่อยเลยซื้อน้ำเหล้าข่อยว่าข่อยซื้อที่ทั้งในน่ะทั้งนอกคันมันออกยากเอายาก
อืม อืม อืม
โอ้พ่นหน่วยเนี่ยว่าซั่นแล้วว่า มองเนี่ยพ่นเก้ากูมันมีโกบางนั้นมีหยังอยู่เนี่ยมองสู้มาเจ็บบักพร้าวตะเกียว่าซั่นแล้วว่าพ่อให้ญ่อำกูฟังของดีไว้นี่สามอันแล้วว่า
โอ
มีหยังแน่เหรอพ่อใหญ่ข่อยบ่เห็นดิแต่ว่ารถแม่โคได้โจกอีหลีล่ะคันมันผีดิข่อยขอโทษเจ้าแน่เด้อพ่อใหญ่
อืม อืม ในฝันเนี่ยมันบ่อ๋ออ๋อ
เออในฝันเว้ากันกับเราก็เคยกินสุกกินดิบกับเราแล้วก็เฒ่าโบราณ
อืม
โอ
เนาะ
้
ค่ะ
นั่นเฮียนเก่าเรานั่นโกบักพร้าวเลี้ยวเห็น
วันนี้เราเสียไปว่าจังฝันเห็นเราแมันบ่
เออบัดมาซื้อที่จังฝันเห็นเรา
โอ้มาซื้อที่บ่แปลงนี่แหละที่ครับ
ไปโจกไอ้ออกจักกอบไผบ้านจักหยังเนี่ยมันเป็นป่าบักตองมันนี่หกก็คือมองนี่แท้เนี่ยเป็นของตะจีเนี่ยว่างนี่
อืม ครับผม โอ้ โอ้ของตู่จันจี
เออตู้จานจี จานจีพ่อตำรวจเวรน่ะ
ครับผม ครับครับครับหูอยู่ครับ
โอ้จ้าจ้า
ก็ซื้อน้ำเพิ่นเนี่ยจังว่าความสีเฮ็ดใบมื้อนี้เขาก็สิมาล่างวัด
อืม
ค่ะ
อ๋อครับครับ
บ้านนี้รถฟันไป บ้านนี้แล้วแล้วรถว่า คันได้เฮ็ดแล้ว ก็เฮ็ดเท่านี้แล้วอย่าเฮ็ดอีกแล้วว่าของดีกูอยู่ในนี่สามอย่างเลขออกเก้าสามงวด
อืม โอ้งวดนั่นน่ะ
อืมเก้าสามตัวตัวมันออก
เออ เออตัวมันออกนะเก้าสาม
ที่แล้ว จ้า
แล้วว่าของดีกูอยู่โพ้นไว้เนี่ยสามอย่างระวางเสียกูฟังไว้ตั้งแต่กูดึกดำบรรพ์ระวางเสีย
อื ม โอ้โห
อืม
มานี่หังไปจกอีหยังหังบ่เห็นนี่อยู่หันเขาเจ้าไปจกแม่โคไปจกออกขันบ่จกกะกอไผ่กอพานี่เต็มเบิดนี่เบื้องต้นไม้เนี่ยมันหยังมันใหญ่เลยเนี่ยคุณน่ะ
อืม อืมครับครับ
จ้า
มานี่เราหรือว่าทั้งสั้นละว่าสั้น คันซื้อแล้วก็แล้วไป แต่ว่าของดีกูอยู่นี่สามอย่างระวางสิ
อื ม
ก็ได้ไหว้เราอยู่มันมีหยังแน่หรอพ่อใหญ่
อืม
ห้วย ของโบราณของดีมันหยังแน่สั่น
อืม
ระวางสิ
ครับ
ให้เงินบ่สั่นเออ อันนึงก็เงินอันนึงก็ค้ำอันนึงในบักข้อเงินในบักข้อเงินห้อยเงินห้างกูแล้วฟังไว้เนี่ย
ป้าด
โอ
ระวางเสีย
้
บ้านนี้ละ ก็สอนสู้ซุ่มเฮ็ดหัวอยู่นี่ฟังซุ่มมั่งเหมาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดหยัง
โอ้แต่
ก็เจ้าก็ทื่นเอาซะเก้าสาม
งวดนั่นวันละไป
บักเออบักมะเหมาเฮียนนี่ได้เจ็ดหมื่น
โอ้งวดนั่นวันละไป
งวดนั่นมาซื้อไหมไหมเนี่ย้
โอ ครับ
เฮียนกำลังยก นั่นละคอยก็ฝัน
อืม
บ้านในเที่ยที่สองมานอนอยู่เนี่ย
ครับ
มีบักหนึ่งนมๆน้อยๆขาวขาวคนละนอนเว้นอยู่ห่มเนี่ย นอนปีมันต่อไปนอนฟังวิทยุอยู่ มันหลด มันละอุ้มกระลอกออกมาแต่แก่นั่น คุณยายคุณยายเออ
ในฝันน่ะ ในฝันน่ะโอ
ยายว่าสั่นยายแทนสั่นแม่นหยังบางสิ
้
มานี่ดูเจ้ามาหาผมแน่ว่าสั่น ไอ้ผมขออยู่น้ำเจ้าแน่เป็นหยังเอามาอยู่กับมาอยู่ตัวลูกเต้ายายไปใส่เบิด ลูกก็อยู่เฮียนเขาผู้ไปน้องผัวก็มีผู้ไปหาเงินก็มีข้อยก็เว้าความซื่อ
ครับ
อืม
บ้านนี้มันเลยว่า อุ้มกระลอกขาวๆมาไหมกระลอกน้อยตัวซ้ำนี่งามงาม
ครับผมอืม อืม
ขนขาวจนเหลี่ยม
จ้า
อุ้มสิงแม่งสั่นละมาวันนี้เรามาโป่งปั๊บให้ข่อยคุณยายฉันกระลอกตัวนี้ยายสิซื้อบ่ว่าสั่นมันว่า
อ่า
จ้า
อ่า
บักลาสิขายหลายปานใด ผมสิขายอันไอ้ ห้าสิบบาท คันยายสิให้ผมอีหลีน่ะห้าสิบเอ็ดบาทเลขออกห้าสิบเอ็ดงวด
โอ้ยรถฝันแม่นหมดสู่
แม่น
สู่เทียตัวนี้
สามงวดแล้วแต่ว่างวดนี้จะเปลี่ยนจังได
สามงวด งวดนี้มันเพิ่งงวดที่สี่บ่นี่ครับ
นี่งวดที่สี่บ่ค่ะ
ว้ยงวดนี้วันที่สี่แล้วบ่แต่ข่อยมาอยู่นี่แต่ว่าข่อยบันบ่มักเล่นเลขไงนะแต่ว่าบอก
โอ้
จ้า
หมู่อยู่
โอ้โหแต่ว่าบอก
จ้าจ้า
เออบอกหมู่อยู่เขามาถามข่อยข่อยก็บอกเขา
หมู่ อืม อ่า
กะห้าถือห้าบอเนาะแต่
ค่ะ
ครับ
จังๆย้อนมีสามงวดนี่
สามงวด
ค่ะ
เออนี่งวดที่สี่
ที่ที่จังๆนะ อันนี้งวดที่สี่ที
เออ แล้วว่าเลขเก้าสามบ่ได้ก็อย่าเสียใจแล้วว่า
อืม
เสียใจเห็นหยัง ซื้อเก้าหนึ่งหนางวดหน้าน่ะแล้ววางเสีย
โอ้ยก็ฝันคักฝันแน่เนาะ
เออซื้อเก้าหนึ่งเด้อลาว่าสั้นงวดหน้าว่าสั้น
โอ้ค่ะแต่ว่าซื้อบ่ได้อีหลีงวดวังหันแม่นบ่
เป้า เออไปซื้อน้ำมูอยู่กับหูจักอยู่ว่าเลขกุดแฮน่ะ
จ้า
ไปซื้อไซเขาก็อ่านแบ่งเครื่องเขาก็บ่ให้ไซก็บ่ให้โทษใส่ลูกสาวเขาก็บ่ให้
โอ้
บานี่เลยว่า คันมันบ่ได้อะไรกันหายากอ่ะซื้อเก้าหนึ่งหั่นน่ะลาว่าซั่น
อืม
แล้วมายืนบอกอยู่เนี่ย
อืม
โอ
บ่เข้าบ้านดิยืนอยู่ข้างนอก
้
จ้า งวดหน้าเอาเก้าหนึ่งเด้อตีงวดนี้
เราบอกว่าคันบ่นั่นน่ะเจ้าซื้อเก้าหนึ่งอีหลาซื้อเก้าหนึ่งแล้วงวดสิมา
อืม มาบอกในมาบอก
ว่าซั่น
อืม
ในฝันน่ะที
เออต่อเลย ต่อเก้าหนึ่งน่ะพอดีเลขออกจังมือนี่
อืม เลขออกแล้วฝันต่องวดเลยทีครับอืม
ยังมื้อแลงเราก็มาโลด
วันที่สิบเจ็ด
โอ้ วันที่สิบเออสิเป็น
จากวันที่ใด
เพราะว่า
วันที่สิบเจ็ดเริ่มต่องวดแล้ว
แต่ว่ายังมื้อแลงเรามา
อ่าเพราะว่าเลขออกแล้วแล้วฝันยังมือแรง
โอ้
อืมฟันนั่นล่ะ
บ้านเลขที่คุณแม่เท่าใดนอนนี่
นั่นเด้ หกแปดทั้งหน้าบ้าน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไทย
นั่นเลย นั่นเอาแม่น่ะ
บ้านเลขที่เรากันเด้อพี่น้องมาเบิ่งบ้านเลขที่เรา
เบิ่งบ้านเลขที่คุณแม่แทนเลยค่ะ
นี่แหละครับบ้านเลขที่ของคุณแม่แทนนี่ครับ หนึ่งหกแปดครับ
หนึ่งหกแปดค่ะ บ้านเลขที่คุณแม่
เลขงามอีกแล้วครับตัวนี้ก็ได้หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดค่ะ
เลขหนึ่งหกแปดเลขหกกับเลขเก้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อให้วิเคราะห์เอาครับ โอ้ยคุณแม่เราก็ฝันคักฝันแน่เนาะ ฝันว่า มึงซื้อเก้าสามบ่ได้ซื้อเก้าสามบ่ได้มึงก็อย่าไปเสียใจว่าสั่น มึงก็ไปซื้อเอารถเก้าหนึ่งหันว่าสั่นคือยังฝันคักฝันดีพอว่าสั่นเราว่า
งวดหน้ามึงไปซื้อ
อ่า
เอาลวดเก้าหนึ่งมาสั่น
เราฝันตั้งแต่ตองวดพุ่นครับท่านผู้ชมครับ
ฝันตองวดแล้วฝัน
อืม
ของคืนวันที่สิบเจ็ดค่ะ
เราฝันได้
นี่คือบ้านเลข
ตอง
จะบอกเป็นไรเขาสิมันมันสิบ่
โอ้โอ้ เดี๋ยวสิให้คุณแม่สรุปให้ฟังนะครับความฝันวังหนึ่งนั่นแหละครับ
มีเท่านั้นล่ะคือยังว่านล่ะ
ครับ อัน
ฝันว่า
ฝันว่า
มีผู้เฒ่าเนาะคุณแม่เนาะ
ผู้เฒ่าผู้ยิ่งพายกับตาหมาก
อืม ครับผม
แล้วก็มาบอกนุ่งเสียเฒ่าโบราณทักหางสิง
ครับตั้งแต่ตองวด
เสียกะแรงน้อยหัดนมเพิ่นแหม
ไปไปละขึ้นขึ้น
ครับตั้งแต่
จ้า
บ่ตั้งหัวสินเนี่ย
ตองวด ตั้งแต่ตองวดเนาะครับเนาะนี่
ค่ะค่ะ
เออตั้งแต่ตองวด
อืม
พอดีเลขเก้าสามบอกแล้วแล้วเหรอว่าเออซื้อเลขเก้าสามบ่ได้ห้านาซื้อเก้าหนึ่งระวางสิ
ครับครับ
แล้วมาบอกนะ
ชัดเจนเนาะครับเนาะ
ซื้อเก้าหนึ่งได้ว่าสั่นแล้วบอกนะ
ชัดเจนเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าพ่านใดซื้อดิพ่านใดหูจักตัวกับพ่านซื้อก็ว่าความฝันล้มๆแรงๆไปซื้อเนาะ
<laughs> ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าฝันว่าพ่อใหญ่อำนั่นฝังของไว้สามเทียก็เลขก็ออกเก้าสามงวดนั่น
ครับ ครับงวดนั่นวันต่อไป
เอองวดนั้นออกเก้าสาม
ฝันอยู่หลังบ้านนี่เนาะคุณแม่เนาะ
ซุ่ม เออนี่นี่
อืม
อยู่หลังบ้านเนี่ย
เอา
โอ้อุดมสมบูรณ์ทั้งหลังบ้านก็ได้
พอคุณแม่ฝันย่ำใดฝันเจียวย่ำใดก็ออกมิแต่ถูกถูกทุกถูกทุกงวดครับ
เออถือฝันสามเที่ยวออกสามเที่ยสงสัยสิเที่ยนี่
ครับ อืม เสียนี่เทียที่สี่
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สี่แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
เออแต่ว่ายายก็บ่ใครหัวซ่าเลขเบอร์บันไดซื้อก็ซื้อน้อยๆนะ
ครับผม ครับผม
ก็ว่าเจ้าของเพราะได้อยากได้กิน
ครับครับครับ
จ้าจ้า
เท่านั้นบ่ได้เรียนใหญ่คือบ้านคือเมี่ยง
ครับ ครับ
ค่
เพิ่น
ผม
ะ
ครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับแนวทางของคุณแม่ครับ
เออ ยายหวังมันบ่ไปเว้าสู่เจ้าฟังคอย
ครับ คุณแม่
จ้า
ไปบอกแล้วคอยสิไปค้างที่แล้วมื้อนี่ยาย
ช่องแท่นครับ ครับ
ขอเนี่ยไปว่างสิเออ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคุณแม่ท่องแท่นครับ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แท่นค่ะ
นี่แหละครับคือความฝันของคุณแม่ท่องแท่นครับกับ
นี่แหละค่ะ
พี่น้องกับเขามารับชมรับฟังแล้วกับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับอันนี้ก็คือความฝันของคุณแม่เราก็มาให้แนวทางให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับคันพี่น้องมักพี่น้องชอบก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อ ขอบคุณที่พี่น้องเขามารับชมรับฟังถูกใจก็ อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กด
แล้วก็ว่ายังสั้นเท่านั้นแล้วก็ค่ายกับตาลงทางไปโลด
กระดิ่งติดตามเพื่อจะเป็น เพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลูกชายเห็น